สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ช่วงนี้พี่น้องเป็นช่วงหน้าแล้ง ช่วงหน้าแล้งหญ้าให้งัวบ่อยากมีเด้พี่น้องเพราะว่ามันฝนบ่ตก ถ้าพี่น้องผู้ใด อึดหญ้าให้งัวเด้อพี่น้องเด้อ ก็มื้อนี้ลุงวิมลมีอาหารอันต้นทุนต่ำมานำเสนอพี่น้อง ก็คือเปลือก ล่างเขาเอิ้นเปลือกล่างมักยีดพี่น้อง เปลือกมันสำปะหลัง มักยีด เอามานำเสนอพี่น้องสำหรับผู้ใดอั่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูมันนั่นล่ะพี่น้อง ถ้าบ่มีหญ้าให้งัวให้ควายก็ เปลือกมันล่างซอยได้เด้อพี่น้องเด้อ ซอยได้ เอาไปกิน ก็ซอยได้อยู่ในระดับหนึ่งอยู่พี่น้องเพราะว่ามันเป็นอาหารต้นทุนต่ำ ก็ผู้ใดสนใจก็ โทรมาสอบถามเบิ่งพี่น้อง เบอร์โทรติดต่อศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หก พอวิมลพี่น้องหรือว่าลุงวิมล กับช่อง YouTube กับวิมลเพื่อนคนทำเกษตรพี่น้องเขามาเบิ่งทั้ง อันเพจก็ได้เพจวิมลเพื่อนคนทำเกษตร ผู้ใดต้องการอยากเอาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ สามารถโทรสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อ อันจำหน่ายมีทั้งปีกทั้งแบบขนส่งพี่น้องทั้งปลีกและส่ง ถ้าถ้ามาเอาเอง ก็คือสอบละ แปดสิบบาทพี่น้องมาเอาอยู่หน้าฟาร์มเลย แปดสิบบาท สอบหนึ่งก็น้ำหนักสามสิบห้ากิโลขึ้นไปพี่น้อง ก็คือเราสั่ง มีเครื่องสั่ง ทุกกระสอบพี่น้อง สามารถโทรสอบถามได้ ถ้าผู้ใดพี่น้องอยู่ทางไกล ก็อยากมาเบิ่งโรงงานอยากมาอยากมารับเองก็ เข้าไปใน Google Map พี่น้องพิมพ์ว่าวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เพราะว่าปักหมุดไว้แล้ว มาตามเส้นทางมันพามาเลยพี่น้อง พิมพ์เข้าไปว่าวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเข้าไปใน Google Map พี่น้อง มาได้ง่ายๆก็ที่อยู่ก็อยู่อัน แถวบ้านท่าลาดพี่น้องบ้านท่าลาดตำบลไฮยองอำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครพี่น้อง มีตลอดบ่ขาดพี่น้อง อ่าผู้ใดต้องการอยากได้ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ สามารถเข้ามาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไปส่งก็สอบละร้อยพี่น้องสอบละร้อย ในระยะทางหันมันร้อย ร้อยโลลงมานี่สอบละร้อยส่งบ่มีค่าขนส่งแต่ว่าสอบละร้อย แต่ว่าต้องสั่งหลายสอบพี่น้อง สั่งเป็นหกสิบเจ็ดสิบสอบก็คือเอานำกันหลายคน สั่งพละห้าสอบสิบสอบมันก็หลายดอกพี่น้องจับกลุ่มกัน เจ็ดสิบสอบ หันระยะทางระยะทางร้อยโลนี่พี่น้องสามารถส่งได้ บ่มีค่าขนส่งเพิ่มพี่น้องก็คือบวกแค่ว่า หันไปส่งสอบละร้อย หันมาเอาเองแปดสิบบาทพี่น้องทางฟาร์มมีจำหน่าย มือนี้กำลังกรอกพี่น้อง กระบวนการผลิตสะอาดสะอาดโรงงานพี่น้องสะอาดสะอาด คืออัน พื้นมันก็มีแนวห้อง บ่ได้ว่างทั่วทีพี่น้องสะอาดดี บ่งัวควายกินบ่มีปัญหาพี่น้อง เพราะว่าเราเน้นความสะอาดความปลอดภัย กับสัตว์เลี้ยงพี่น้อง ก็ยีดก็ใส่ยีดอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ กากน้ำตาลก็ใส่ หลายสิหลายเติบอยู่พี่น้อง น้ำหนักก็คือเท่ากันเป๊ะๆพี่น้อง เพราะว่าเราได้อันได้สั่งไว้แล้วว่าต่ำกว่าสามสิบห้ากิโล ครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หกพี่น้อง มีไว้คอยบริการพี่น้องหลายได้อพี่น้อง ในสต็อกพี่ก็มีพี่น้องพี่ ไม่ได้ขาดเฮ็ดผลิตตลอดพี่น้อง ผลิตตลอดแล่นส่งตลอด สำหรับท่านใดผู้ใดต้องการอยากได้อัน มันหมักยีสต์ มันสิมีสองแบบพี่น้องมีทั้งเปลือกล่างหมักยีสต์แล้วก็ กากสดหมักยีสต์อันตัวนี้เป็นเปลือกล่างพี่น้องเปลือกนอกเปลือกนอกมันน่ะพี่น้อง ก็มีอีกแนวหนึ่งก็คือ เป็นกากสดคือเนื้อในอันนี้เป็นเนื้อในพี่น้อง ตัวนี้เป็นแป้งมันคือว่าแป้งเป็นกากสดนี่ ตัวนี้เป็นกากสดเป็นเนื้อในพี่น้องเป็นแป้ง แป้งมันสำปะหลัง เอามักมักเย็ดราคาเดียวกันพี่น้อง ถ้ามารับ มารับหน้าฟาร์ม ชิดๆกันได้ก่อนมารับหน้าฟาร์มกับอัน กระสอบละแปดสิบบาท นี่พี่น้อง ถ้าเอาหลายก็มีส่วนลดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ เขามาเบิ่งหรือว่าอยากมาดูงานมาเบิ่งมาศึกษาหาความรู้ก็มาได้พี่น้อง มีทั้งหญ้าเด้อพี่น้องหญ้าก็มี มีหญ้าแพงกวาลาหญ้าในหญ้าหลุงมันมาเล่พี่น้อง หลายพันหญ้าหรือผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเรียนรู้วิธีปลูกหญ้า หรือมาเบิ่งโรงงานผลิต มันหมักยีสต์ก็มาเบิ่งได้พี่น้องสะอาดปลอดภัย บ่อันนั้นพี่น้องบ่ต้องห่วงว่าสิบ่สะอาด พื้นปูด้วยซีเมนต์พี่น้อง สิสะอาดคือเฮาห่วง ห่วงความปลอดภัยกับสัตว์พ่อแม่พี่น้องบ่ได้เฮ็ดมักง่ายเด้พี่น้องยีสต์ก็ใช้ยีสต์อย่างดียีสต์เมืองนอก ก็พี่น้องสนใจก็โทรเข้าสอบถามได้พี่น้องทั้งอัน อันเพจ วิมลเพื่อนคนทำเกษตรหรือว่าทางช่อง YouTube กับวิมลเพื่อนคนทำเกษตร ถ้าผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งก็ จะเห็นทางมากก็ เข้าไปใน Google เด้อพี่น้องเด้อ Google Map พิมพ์เข้าไปเลยพี่น้องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรขึ้น มันจะขึ้นเลยพี่น้องเพราะว่าปักหมุดไว้แล้วมาตามเส้นทางมาฮอด บ่ผิดบังพี่น้องมาเบิ่งเอา อันแต่ว่าหญ้าช่วงนี้ก็ล่อล่อล่ออายุมันพี่น้อง ช่วงนี้หญ้ามีหญ้า หลงซุปเปอร์แม็กหญ้ามันมาเล หญ้าใน หญ้าแพงกวาลาพี่น้องแต่ว่าหญ้าช่วงนี้ยังบ่พร้อมตัด แต่ว่ามันมักยิดนี่พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมแล้วกินได้เลยพี่น้อง ผู้ใด สนใจก็เข้ามาเบิ่งเอาพี่น้อง เน้นความสะอาดพี่น้อง สถานที่โรงงาน สะอาดปลอดภัย บ่ได้เฮ็ดมักง่ายปานใดพี่น้อง เป็นอาหารต้นทุนต่ำแต่พี่น้องเฮาก็เอาไปสมใส่ กับอันมันกับเออไปสมใส่กับห้ำกับหัวอาหารได้แต่ว่าเฮาก็เป็นการประหยัด เพราะว่าตัวนี้มันเป็นอาหารพลังงานพี่น้องอาหารพลังงาน โปรตีนบ่สูง แต่ว่าก็สามารถเลี้ยงงัวได้ดีอยู่พี่น้อง กินก็อ้วนอยู่เฮาก็เอาไปสมใส่กับพวก ห้ำพวกหัวอาหารเล็กๆน้อยๆพี่น้องก็สามารถอยู่ได้เลี้ยงได้อยู่สำหรับแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ ทั้งงัวทั้งควายทั้งหมูเลี้ยงเลี้ยงได้พี่น้อง อยู่บ้านท่าลาดเด้อพี่น้องเด้อบ้านท่าลาด ตำบลไฮหย่องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ถามหาบ้านท่าลาดพี่น้อง มื้อนี้ก็ผลิตอยู่ประมาณจักสี่ตันแหละพี่น้อง สี่ตัน มีตลอดพี่น้อง มีตลอด ผู้ใดสนใจก็เข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อ